ค่ะมันก็เกี่ยวข้องกันเนาะในเรื่องของบรรดาแก๊งเงินกู้กับผู้มีอิทธิพลเนี่ยนะคะซึ่งก่อนหน้านี้กระทรวงมหาดไทยเขาก็รับหน้าที่ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนปราบปรามผู้มีอิทธิพลนะคะก็คงต้องใช้การบูรณาการจากหลายภาคส่วนแหละค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องของหนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ลูกหนี้ที่เดือดร้อนนะเพราะบางกรณีเจ้าหนี้ก็เดือดร้อนเช่นเดียวกันเพราะลูกหนี้มายืมเงินแล้วหลังจากนั้นก็หายตัวไปเลยนะคะไม่ใช้หนี้ค่ะแล้วล่าสุดเนี่ยพอมีโครงการที่รัฐบาลเขาดำเนินการอยู่ก็เลยทำให้เจ้าหนี้รายนี้เขาก็บอกว่าเขาก็มีความหวังขึ้นมาเล็กน้อยนะแม้ว่าเม็ดเงินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สูงมากมายเท่าไหร่แต่เขาก็กว่าจะหามาได้เนี่ยเขาบอกว่ามันก็ลำบากเหมือนกันดังนั้นเนี่ยลูกหนี้ถ้าฟังข่าวนี้แล้วก็มาใช้หนี้คืนเขาเถอะค่ะเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่นครราชสีมาคุณสมบัติสุริยะอายุห้าสิบเก้าปีเป็นเจ้าของร้านคาแคร์แห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมามาร้องเรียนต่อสื่อมวลชนนะคะ
อืม ใช่ครับ อืม อืม
พี่เขาบอกว่าเขาถูกโกงไป หกหมื่น บาท คุณสมบัติเนี่ยบอกว่าความจริงลูกหนี้รายนี้ก็เป็นลูกค้าที่มาล้างรถที่ร้านเนี่ยเป็นประจำอยู่ละก่อนหน้านี้เคยยืมเงินตนเองไป หนึ่งแสน บาทแต่ก็ใช้หนี้ตามปกติจากนั้นในปีหกหนึ่งลูกหนี้คนเดิมก็มาขอยืมเงินอีกครั้งก็อ้างว่าจะนำไปสร้างบ้านให้แม่ ครั้งนั้นเนี่ยเขานำโฉนดที่ดินมาประมาณหนึ่งร้อยตารางวานะคะก็เอามาวางไว้เป็นที่ดินที่อยู่ในอำเภอปักธงชัย ปรากฏว่าก็มีการทำหนังสือสัญญาตกลงกันว่าจะชำระเงินภายในหนึ่งเดือนก็คือเงินต้น หกหมื่น บาทแล้วก็มีดอกเบี้ยร้อยละสามตามที่กฎหมายกำหนดผ่านไปจนครบกำหนดลูกหนี้ไม่ยอมคืนเงิน ก็เลยเดินทางไปที่บ้านลูกหนี้ที่อำเภอปักธงชัย ก็ไปเจอแค่บ้านหลังเล็กๆไม่ได้เจอตัวลูกหนี้นะคะ
อืม
ก็ไปคุยกับชาวบ้านไปถามชาวบ้านแถวนั้นล่ะค่ะปรากฏว่าที่ดินที่ลูกหนี้เอามาวางไว้เนี่ยนะมันถูกขายไปแล้วคุณผู้ชมก็เลยทำให้รู้สึกตกใจแล้วก็งงมากจะขายได้ยังไงอ่ะก็โฉนดมันอยู่ที่ตัวของคุณสุริยากับคุณสมบัติเนี่ยนะคะก็บอกว่าเอ๊ะมันขายได้ด้วยเหรอมันมีที่มาที่ไปยังไงก็เลยไม่มั่นใจเหมือนกันว่าลูกหนี้เนี่ยนำโฉนดที่ดินที่ไหนเนี่ยไปขาย
อืม
คุณสมบัติก็เลยบอกว่าไปไปแจ้งความค่ะไปแจ้งความเสร็จก็ไปถามสำนักงานที่ดินก็เลยทราบว่าเจ้าของโฉนดตัวจริงได้มาขอออกโฉนดฉบับใหม่โดยไปอ้างว่าโฉนดฉบับเดิมเนี่ยมันสูญหายทั้งๆที่อยู่กับเจ้าหนี้นะคะอยู่ที่คุณสมบัติก่อนที่นำไปขายให้กับคนอื่น คุณสมบัติก็เลยไปแจ้งความแล้วก็ร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่ไม่มีอะไรคืบหน้าผ่านมาแล้วห้าปีนะคะหมดหวังแล้วนะตอนนั้นน่ะหมดหวังว่าจะได้เงินคืนจนกระทั่งมีโครงการของรัฐบาลนี่แหละในการแก้ปัญหาหนี้นอกระบบก็เลยทำให้คุณพี่สมบัติเขาบอกว่าเขามีความหวังขึ้นมาเล็กน้อยอ่าจากที่ไม่มีแล้วนะคะมีขึ้นมาเล็กน้อยในการจะได้เงินคืนแต่ตอนนี้คงต้องหาหลักฐานก่อนแล้วค่ะเพราะว่าเหมือนหลักฐานมันจะหายไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวจะไปยื่นเรื่องที่ศูนย์ดำรงธรรมต่อไปค่ะ
อืม เขาเก็บเป็นลูกค้าค่ะที่ร้านเด็กที่ว่าเราก็ใจดีเนาะเคยเอาไปแล้วครั้งหนึ่งแสนหนึ่งอันนี้เราเขาก็เอามาคืนเราก็เออเอาเขารักษาคำมั่นสัญญา
อืม
พอมาครั้งหลังอีกมาเอาไปหกหมื่นพร้อมกับโฉนด โฉนดเราไม่ได้ลงลายลักษณ์อักษรเป็นเรื่องเป็นราว เราก็ถือว่าเรารู้จักกันแล้วขออะไรก็ได้นิดนึงเป็นเครื่องมัดใจขอหนึ่งเดือนเอาไม่เป็นไรเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งเราก็รอ พอเรารอเราก็เอ้ามันเดือนหนึ่งแล้วทำไมมันหายเงียบ
อืม
ที่ไหนได้เขาเอาที่ตรงนั้นน่ะไปแจ้งโฉนดหาย แล้วก็ไปออกโฉนดใหม่แล้วก็ขาย แล้วก็หายไปเลยอันนี้เวลามันก็เนิ่นนานผ่านไปเยอะความรู้สึกที่ว่าเครียดโกรธอะไรมันก็จางๆไปพอมีระบบของรัฐบาลเจ้าหนี้กับลูกหนี้มาคุยกันมันก็เหมือนว่าอ้าวเราต้องได้เงินเราคืนเราก็อยากได้เงินเราคืนแหละที่สุดแล้วคือจะดอกจะดวงอะไรเราไม่ได้อยากได้หรอกคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม อืม
คุณสมบัติฝากไปถึงลูกหนี้นะคะบอกถ้าเห็นข่าวนี้แล้วให้นำเงินที่ยืมเนี่ยมาคืนเถอะเพราะเงินที่ยืมไปนั้นกว่าจะหามาได้ก็ต้องทำงานเก็บหอมรอมริบกว่าจะได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นะคะก็เลยบอกว่าวิงวอนเถอะนำเงินมาคืนนะ
เราก็ใจดีเนาะเคยเอาไปแล้วครั้งหนึ่งแสนหนึ่ง อันนี้เราเขาก็เอามาคืน เราก็เออเอาเขารักษาคำมั่นสัญญา พอมาครั้งหลังอีกมาเอาไปหกหมื่นพร้อมกับโฉนด
โดยจะไม่คิดดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียวขอแค่เงินต้นหกหมื่นบาทคืนก็พอค่ะ
โฉนดเราไม่ได้ลงลายลักษณ์อักษรเป็นเรื่องเป็นราว